รางวัลรวมที่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อความบันเทิง และให้ความรู้เท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ไม่ควรทำตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ
สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับกลับสู่การรีวิวเกม PG Slot ในค่าย PG Soft ตอนนี้เราอยู่กันที่สมบัติของทูตจิ๋วนะ เจ้าพูดจิ๋วเริ่มต้นเลย รูปภาพเพื่อไปตารางการจ่าย สัญลักษณ์อันนี้เป็น scatter นะ อันนี้เป็นไว้ พวกนี้เป็นสัญลักษณ์ธรรมดา ต้องแตกตามที่เขากำหนดตามลายตามบินเวที่เขาบอกนะ นี้พวกสัญลักษณ์พวกนี้อาจจะกินพื้นที่ประมาณ 2-3 ช่อง แต่ว่าเขาก็นับเป็น1 ไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ทั่วไปก็ได้ สัญลักษณ์พิเศษก็ได้ แต่ว่ามันมีกรอบ พอมีกรอบมันก็จะกินพื้นที่ แต่ยังไงก็นับเป็น1อยู่ดีนะ อย่างพวกนี้มันเลื่อนลง อันนี้คือการที่จะได้เกมฟรีนะ จะต้องมี scatter ประมาณ4ตัว ไม่ใช่ประมาณหรอก4ตัวเลยนี่แหละ ส่วนเกมที่ได้ตั้งเยอะเยอะมากๆคือ15รอบจ้า และในการหมุนแต่ละการหมุนจะเริ่มต้นที่คูณ1นะ แล้วมันยังแตกอยู่เรื่อยๆ แบบไม่ต้องเดิมพันใหม่เนี่ย ก็จะเพิ่มขึ้นไปทีละ1 อย่างอันนี้เพิ่มไปจนถึง6 มันตัวคูณพวกนี้มันก็จะเอามากับรางมาคูณกับรางวัลของเราแบบเวลาแตก อย่างสัญลักษณ์10อย่างเงี้ย มันแตกใช่ไหม เป็นตามรางวัลที่เขาบอกตอนแรกนะ แล้วก็เอา6มาคูณเราก็จะได้เยอะเลย วิธีการชนะมีอยู่ตั้งแต่576 ถึง 46,656 วิธีเยอะมาก นี่พวกสัญลักษณ์ทั่วไปจำเป็นจะต้องเรียงแบบนี้เท่านั้นนะ คือเริ่มจากพาวที่1 2 3 ขึ้นไป อันนี้คือไม่มีทางได้ถ้าไม่มีตัวไว้มาเชื่อมตรงกลางนี้นะ หมดแล้ว แต่พวกสัญลักษณ์พิเศษอะมันจะแบบว่าอยู่ตรงไหนก็ได้ แต่จำนวนจะต้องตามที่บอกเลย ถ้าจะได้เกมฟรีก็ต้อง5 เอ้ยต้อง4อันเนาะ 4-5 อันก็ได้ 5 อันก็อาจจะได้เพิ่ม ไปที่เดิมพันจ้ะ เริ่มต้นที่1นะ สูงสุดที่400 งบน้อยก็เล่นได้ เลือกเราก็ไปจ้า ยังไม่แตก เอาหุยแตกแล้ว ได้อะไร ได้ตัวเจ นี่ไว้มาแล้ว โอ้โห แตกรัวๆ เอ้ย ตัวเจ อีก1ตัวเท่านั้น รอจ้ะ รอดูถ้ามีก็ได้ ไม่มี เดิมพันใหม่ ได้แล้วตัวเค ได้อะไรตัวเจจ้า ถังเบียร์ ได้เจอีก ได้8นะ โอ้โห3ได้อะไร J อีกเช่นเคย ไปต่อ ตรงนี้มันจะบอกวิธีนะ ว่าในแต่ละการหมุนเนี่ย มีโอกาสแตกได้กี่วิธี ไว้จ้า โอ้โห เลข10 scatter เหลืออีกตัวเดียว อีกตัวเดียว อีกหนึ่งตัว มาแล้ว เราได้เกมฟรีแล้วจ้า 15 เกม
เริ่มเลย
เจแตก ไอตัวคูณนี่มันจะอยู่ในโบนัสนะ โอ้โห ไว้รัวๆ คูณ5แล้ว ยังจ้า ไป เหลือ8รอบ คูณ6 คูณ7แน่เลย สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้เหมือนกันนะ เรามีลิงก์ที่ description จ้า ไปตามได้เลย ดูให้จบก่อนนะ ไว้จ้า ตอนนี้คูณ8แล้วจ้ะ โอ้โห เยอะมาก รางวัลก้อนโตอยู่ที่ ยังเหลืออีก7เกมนะ เมกาละจ้า จบที่เท่าไหร่ 63 ไปต่อ ตอนนี้คูณ10ละจ้า เยอะกว่าเมื่อกี้11แล้ว ไป โอ้โห เคแตกจ้า ได้เลข10 รางวัลรวมที่ 94 รับรางวัลเลย สำหรับการเล่นในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ สามารถคอมเมนต์คุยกันได้ที่ใต้คลิปนะ แนะนำติชมได้เลยจ้า จบจริงๆแล้วไว้เจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย